สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผมวันนี้ มาเตรียมความพร้อมนะครับสิไปส่งรถชุมพรนะครับ ช่างดุนเพิ่นมาเฮ็ดทำความสะอาดแต่เช้านะครับผม นะครับ
เอาไปถอดเอาไปอย่างนี่บ่
นะครับผมเตรียมความพร้อมนะครับ ไปส่งชุมพรนะครับ ผมวันนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่โทรมาสอบถามกันเยอะนะครับ ผม หลายๆท่านนะฮะไม่ว่าจะโทรมาจากเชียงใหม่นะครับ ผม สำหรับคันนี้เป็นของชุมพรนะฮะ ครับ <coughs> นี่ช่างดุลก็มาทำความสะอาดแต่เช้านะครับ ผม เพื่อเตรียมตัวนะฮะ นะครับ เป็นรุ่น 1.6 นะครับ ผม นะฮะช่างหลุนมาทำความสะอาดแต่เช้าเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ผมที่ทักเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างต่อเนื่องนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ ผม บรรยากาศนะครับช่วงเย็นช่วงเช้านะครับ ฝนตกนะฮะวันนี้ฝนตกนะฮะลินๆนะครับ ผม เพื่อนก็น้ำประมาณนี้นะครับ นี่ก็กำลัง เพิ่งเสร็จนะฮะเอามาจากอู่สีช่างแนบนะก็เดี๋ยว ผมจะประกอบนะฮะ มีลูกค้าสั่งเพิ่มเติมชุดกรอบไฟท้ายนะฮะ ก็เดี๋ยว ขอบคุณ FC เลยนะทางชุมพรนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง นะครับผม ฝนตกรินๆแต่เช้านะครับ ช่างหลุนเขาก็มาทำตามหน้าที่นะฮะ รับเงินมาก็ต้องทำความสะอาด บรรยากาศนะครับผมตาม อู่นะฮะตามอู่ ของเรานะครับอยู่บ้านเตี้ยตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่ ทักทายเข้ามานะครับผมอย่างต่อเนื่องนะเมื่อวานนี้โทรมาหลายสายมากนะครับผม
ที่ไกลบ่เนี่ย
บ่ได้ตีพฤหัส
นี่นะครับ
ฮะ
ก็
ตีพฤหัส
ขอบคุณ FC นะครับผมนะทุกท่านเลยนะ แล้วก็ช่างไก่นะครับผมนะฮะ
ดีมากบ่
เสียไก่
ฮะ
ดีมากบ่
นะครับ
พูดอะไร
ดีไหม
บอหูเด้อวะ
ก็กำลัง
ไม่ลงรถไฟเนี่ย
ยังไม่ได้ไปนะครับผมเตรียมความพร้อมรถอยู่นะครับ
บ่ไป
เย็นอันนี้บ่
เตรียมความพร้อมรถก่อนนะครับ
ตั้งทีไหม ตั้งทีไปงานยัง ฮะ ตั้งทีไหม
ช่างตีไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับผมที่กดไลค์กดแชร์อย่างต่อเนื่องนะครับผมนะโทรมาหลายๆสายนะครับผมก็ ขอบคุณนะฮะขอบคุณ FC นะฮะ บรรยากาศอยู่ทางบ้านนะครับทางอู่นะครับผมนะครับ ฉะนั้นก็ของลูกค้าทางอุบลราชธานีเอามาเช็คนะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะฮะยังไม่ได้ขายนะครับ นี่เป็นของลูกค้าชุมพรนะครับ ของทางนั้นพี่ตำรวจทางบุรีรัมย์นะฮะรอป้ายอย่างเดียว นะครับ
ข้าวเหนียวมาใหม่บ่
นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ทั่วประเทศนะฮะ ที่โทรมาสอบถามกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องช่วยกันนะครับช่วงนี้
เศรษฐกิจแย่นะครับผม
พัดไว้ซื่อๆนี่บ่ลาวไว้ซื่อ
ล้างนะครับเตรียมความพร้อมนะครับผมเผื่อได้เดินทางวันนี้นะครับ
ไปมาไป
ป้ายมาแล้วนะครับคันนี้
เราส่งมาจากกรุงเทพ
โอ้แต่ดังดีนะฮะคันนี้ จำๆนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่โทรเข้ามานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ
ผมมีได้วิธี
ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อ ทุกท่านนะที่โทรมานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ทุกๆเลยทุกพื้นที่นะครับชัยภูมิก็โทรมานะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับ คันนี้ก็มี FC ท่านใดสนใจก็มัดจำมาเลยส่งฟรีแล้วกันนะฮะ ใกล้ๆส่งให้ฟรีเลยนะฮะในระยะ300กิโลส่งให้ฟรีคันนี้ นะฮะถ้าจะเอานะครับผม นี่ครับ ในระยะนะฮะ300กิโลนะฮะถ้าเลยนั้นไปไม่ได้นะครับ เฉพาะคันนี้นะครับเฉพาะคันนี้เลย นะครับผมพิเศษ <coughs> อ่ะนะครับพี่น้องนี่ก็ไกลมากพอสมควรนะรถคันนี้ไปส่งก็ใช้เวลาวิ่งกว่า10กว่าชั่วโมงนะครับผมประมาณ12-13 ชั่วโมง นะฮะคันนี้ไปนะครับ ชุมพรนะครับผมชุมพรนะครับ สวยๆนะพี่น้องนะครับบรรยากาศ ทางบ้านนะครับ
บอกว่า
ครับมีไฟส่องใต้
เอา
บอดี้ด้วยนะครับ
เสื้อไก่
สวยๆนะครับผม
เอา นุ่มๆมาเลยว่า ตีว่ามันตรงที่บอกกู
ตัวมาแล้วทางผมมาไม่ได้
เอาแล้วสิต้นน้ำมันเหลียวอยู่บ่
ตัวเดียวปลาปูนี่ทัดแล้ว
ว่าเรายังบ่สีเรายังกล้าบ่สี
นั่นจะมีงานหรือว่าจะปิดเองเลยผม คันละ6-7 หมื่นเนาะ5-6 หมื่น
เขากินเขาว่าพี่ชายน้องชายเขาสิสี่
คิดเอง
เดี๋ยวให้เสียขายให้มาแล้ว
นี่เอาตัวนี้เขาอีกเลย มันเอาชิดแต่อยู่ ก็ให้เดี๋ยวให้ช่างเริ่มพอดีเขากิบล็อกไม่เข้าสนิทนะคันนี้ เดี๋ยวใส่ไหมนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะฮะ
ว่าเราอยู่มันจะดีต้อง20 บาทนะ
โอ้เราเฮ็ดอันนี้เมียเรามีเงินแบบปิ้นอันนี้ผมกูไปเอาอันนี้เลยแล้ว
ทางเนี่ย
ช่างเนียบมา นะครับก็ รอทำคลิปสดอันนี้ช่างแนบนะฮะ มาที่อู่นะครับผมนะครับ นี่ช่างแนบนะฮะวันนี้มาเยี่ยมทางอู่นะครับ ช่างแนบนะฮะ
เดียวนะ
เมื่อปืนมาด้วยนะครับผม
เด็กมาครับเด็ก มาเด็กมานำ
ให้ปลาโดสมปลาโดมาฝากนั่นบ่ สมปลาโด เอ้ สมปลาโด เฮ้ยแต่งตัวอย่างหล่อแต่งตัวไปวันแห่ป่ะนี่
บ่โดดบ่ได้
บ่
ทำได้เดี๋ยวไม่
โอ้นะครับนี่ช่างแนบนะฮะนะครับ
เพื่อว่าสมโด
ผ่าน แต่งตัวอย่างหล่อไปเที่ยวพร้อมเลยนี่ไปซื้อสีหรือไปพร้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมโอ้ในข้อคือหล่อเนาะในข้อไหม
อ๋อก็ พอรอดเหรอ
เอานี่โอ้ยบ่ได้ล็อกล้อนี่
มันแล่นขาดเลยบ่
ขาดเลยนี่ไปเบิ่งมาเบิ่งนี่ มันคือว่าล็อกบ่แน่นไหมเรามันขยับไปข้างหน้าไหม
บ่ได้ยึดแล้วเนาะ
เออขาดเลยเห็นบ่
อยู่เสียบหลุนมาใส่เอาดอก
เออต่อไปบ่ต้องใส่ก็ได้เอามาใส่พี่ก็ได้เออเอามาใส่พี่ก็ได้
เดี๋ยวก็เห็นมัน มันเรียนมาขาดอีก
ขาดแล้ว
ไม่รอบนั้นก็มาขาดคือเก่า
เรียบร้อยเลย
ไปใส่ต่อไปสีเกตบ่
ว่าก็มาเรียนนี่ละครับเมียจะมากับที่เมียเรา
โอ้มานี่โอ้ครับผมครับผมนี่นะฮะ
เนี่ยอยู่บ่ทับรถ
วันนี้
อ่ะ
บ่ทับแกงรถ
ห่วยพูดเอ้ยแล้วมือปืนเราตัวมือปืนเรา
เดี๋ยว บอกกันด้วยพ่อ
เอาเมื่อไปใส่ยังอยู่วะ
เดี๋ยวพ่อไปเรียนกัน เนี่ยนี่นะ
จอดในรถก็ได้จอดในรถก็บ่เป็นหยังดอกบ่ลงจากรถก็บ่เป็นหยัง
เอ๊ะจอดนี่ก็ได้ครับพี่
แอบก็ได้แอบไปจักหน่อย
บอกให้ป่า
บรรยากาศ
สู้เปล่า
นี่นะครับผม
งานเก็บตังค์ก่อนไปหาอันนี้ก่อน
นี่นะพ่อเดียว
ว้าย จอดบ่เป็นหยังดอกรถผ่านได้อยู่
นี่บ่ให้แล้ว
เออ กำลังไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ นี่นะครับ เอาตัวนั้นออกมาใส่ไหมเบิ่งหลุนเออกิบตัวนั้นถอดตัวแอร์ช่องแอร์ก่อน บ่ถอดช่องแอร์ออกก่อน โอ้แก่เดี๋ยวเสาเลยตัวนี้ ตัวนี้มันอยากกัดเนี่ยอยู่ตัวนี้ บ่เอาถอดตัวนั้นก็บ่ต้องเอายาวออกเลยถอดยิ้มเข้าไปมันได้ล็อก
ลงแล้วมันขับ อย่างเงี้ย
ผมนี่ว่าแบบ
มาเดี๋ยวอยู่ห้อง
มันยังหนีไป
ไอ้เครียดเพราะว่าตัวนี้บ่กัดดอกกัดตัวนั้น
พูดแม่โตคุณแม่
ตัวนี้แหละกัดนั่น
บ่กัดดอก
ห่วยจุ๊ด
ถอนนี่หนี
มันตื่นซื้อดอกมันตื่น มันจะมีตัวหนึ่งเหรอแต่จะไปหาเบิ่งตัวใหม่อยู่ในนั้นน่ะมีอยู่ในห้องนะ
โอ้มันบีบตัวนี้
เออ ไปเอาตัวในห้องมาครับมันมีอยู่ตัวหนึ่ง เออ เออ งั้นตัวนั้นออกก็ได้ บ่ตัวนั้นอยู่บนนั่นแหละ
ตัดเขา ครับจ้ะ สวัสดีครับ เอ้ย
เอาบอก สร้างหยังก่อนสร้างนิ้วมาเนี่ย
นิ้ว
มันบ่ลงเลยนั่น มันบ่ลงบ่ตัวนั้นมันบ่ลงเป็นบ่นี่มันก็เลยบ่อยู่ บ่นี่ตัวนี้แหละ
หนาพ้นนี่
บ่เป็นหยังมันเข้าอยู่ตัวมันตัวบนมันชิดอยู่ มาเรียนเพิ่นบ่ค่อยมีงานช่วงนี้บ่
นี่สิหาไปหาตึกเฮีย
ตึกแฮแล้วบ่นี่ม่วน มีงานกันสร้างต้นก็ยังว่าสิเซาเฮ็ดรถบ่พุ่นน่ะก็ยังมันบ่มีรถ
ฮะ หรือว่าในปลาหาโลกวะ
อยู่แล้วเออ บ่อยู่นั่นน่ะตัวบนบ่เข้านั่น
ปลาสลิดไหม
ทีนี้ยัง ตัวล่างมันตัวล่างทีนี้
แม่น
เอออยู่แล้วนั่นโอเค
ปลาสลิดปลาดุกปลาคอนี่ล่ะ
ทีนี้ละ
โอ้ยบ่มีงานนะแต่จะยังกันนะฮะ
นี่ก็ ว่าแต่บ่มีท่วงใส่บ่มีท่วงใส่นะครับมาก็ยังว่าโอ้ยถ้าออกงานสังคมยังว่า
โดนสักครู่
อยากสังคมด้วย
ของผอ.เพิ่นว่าจังได๋
ไปบีมาเกี่ยวปะ
บ่มาถ้าเป็นมานี่บ่เมียบ่ให้มาเลย ว้าย กำลังเฮ็ดแล้วสิโทรบอกถามเพิ่นว่าเพิ่นพร้อมบ่ มันบ่เป็นตานั่งดอกฝนมันตก
บอกอีหยังนี่
ไอ้หมี
หมี
ตัวนั้นบ่มีชื่อดอกผู้ใดมามันหยอกหยอกมันแล้วมันก็คุ้นแต่ถ้าแม่นได้หยอกแล้วแล้วเลยเด้อนั่น
บอก
เออถ้าแม่นได้แบบสนิทแล้วก็คือสนิทเลย มันเรียนหับเลยแหละ รุ่นนี้มีออกมา2คัน
ยากอยู่
แต่ว่าราคามันสูงหลายก็บ่หานำมาเฮ็ดตัวนี้
จักแสน
โอ้ซื้อมาซื้อก็แสนกว่าแล้วทีนี้เอามาเฮ็ดก็ขายอยู่ส่ำนี้ก็ยังออกบ่บิด
นางนิ้วครับ
ไอ้เสีย
ขอสนิ้วขอสนิ้ว
ข้อเบี้ย
กาแฟไปวะ
มาเจ็บเจ๊ใหญ่มาสองคนนี่บ่
กาแฟไปวะเนี่ย
ซ้ำสิกินนี่
กาแฟเจ้าวะนี่
ฮะ
เปียบอดี้
แก้วเบียร์ แก้เบียร์ป่ะ
โอ้พวกนี้เขาเกียร์หมดเลยพวกนี้ บ่กินแต่สังกะสี
ไปซื้อเบียร์ไป ไปซื้อเบียร์แล้ว
สร้างคุณแก่มาสร้างคุณ
ไว้นี่เป็นยังบ่เกียร์ออกเรามาล่ะ
สร้างอยู่มึงไปไหนมา
อยู่เฮียนี่ตัวเมื่อกี้ว่าขาดเมื่อวานนั่น สามขวด มาถึงตัวมีแก้ววะ
เนี่ยไปสายเนี่ยมึง
เดี๋ยวมาสามขวด
นี่นะครับผมก็อันนี้เตรียมความพร้อมนะครับผม
ไปซื้อเบียร์นี่โอ้มีเบียร์สะอาดมันกินเหนียวมาเลย
เช็คความพร้อมนะครับ ไปไกลอยู่ครับคันนี้ไปไอ้พุ่นแล้วครับ
ฮะ
ทาง
เออ
สายใต้นะครับผมคันนี้ชุมพรนะครับ
เบียร์สองนี่
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เอาเก้าอี้มาให้เรานั่งเนี่ย ต้อนรับไอ้เฒ่าแก่ใหญ่เฮา แล้วดุนมาเทื่อนึงเนี่ยบ่แม่นที่มาได้ตลอดเด้งานเพิ่นหลายแต่ช่วงนี้งานว่าง
มีคนที่ รถบ้าน
โอ้มันนี่พ่นอยู่บ่
รถบ้านเนี่ย
มันคือหมออยู่พุ่น
ถ้าบ้านขึ้นมาแต่ว่าอาจจะว่าพ้นก็ได้ ยิบเดี๋ยวคนไป
นะครับเอาเดี๋ยวครับผมขอพอกันคลิปหน้าพูดเอาว่าไปนั่งพุ่นเกี้ยงๆนะครับ นั่งก่อนไปเมื่อ
นอนกับเมียแล้ว
มีของหอมดิ
เย้ถึงเมื่อเลยว่าแต่ ต้นต้นเธอนึงมา
ขอบคุณพี่น้องนะครับผมทุกท่านนะฮะนี่ผมก็เช็คความพร้อมนะครับผม เช็คระบบสายไฟก่อนนะฮะเดินทางนะครับ เดี๋ยวก็
น้องสาวดูไหม
จะคอยทักทายเข้ามาใหม่นะครับพี่เด้อพี่น้องเด้อครับขอบคุณพี่น้องทุกสายนะครับผม ที่อยู่ทางกทมนะครับแล้วก็สายใต้สายเหนือนะครับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามวันนี้คลิปนี้ดู14วินะครับผม14นาทีนะครับ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ